ไอเหลี่ยมมึงนั่งลงไป
เอ้ยพี่ทำไมผมเลยไอ้แก่ทีมกูทำไม
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าเหลี่ยมไม่งั้นมึงตุยอยู่เงียบๆแล้วก็หุบปากซะ
พี่อย่าทำไมเลยผมเลย
เฮ้ยใครมาอีกวะนั่นตุยนุ้ยเองไม่เกี่ยวอย่าเข้ามายุ่งถอยออกไปไม่งั้นไอเหลี่ยมตุย เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับต้นคลิปทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าน้องเหลี่ยมของพี่อ่ะมันได้ตุยไปแล้วคือมันโดนพี่ยิงจนตุยไปแล้วนะครับตอนเนี้ยพี่ก็ได้น้องลิศคนเดิมกลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่ว่ามันโดนไอเหลี่ยมเข้าสิงนะซึ่งตอนเนี้ยน้องลิศก็กลายเป็นคนใหม่แล้วใช่ไหมน้องเองไม่ใช่ไอเหลี่ยมแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับยังเป็นคนเหลี่ยมอยู่เหมือนเดิม
เอ้าเป็นคนเหลี่ยมเหมือนเดิมเหรออ่าแล้วเมื่อกี้ที่เองโดนพี่ยิงอ่ะมันหมายความว่าไงวะน้อง
นั่นมันร่างแยกของผม
ร่างแยกอืมไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมมีร่างเยอะนะมึงคิดว่ามันเป็นใครนารูโตะเหรอฮะมีร่างยงร่างแยก
ผมคือ ผมคือไซรามะ
เฮ้ยไซตามะทำจริงไหนไหนไหนเอ็งออกมาต่อยพี่ดิหมัดเดียวตายปะวะอยากลองวะฮะไอเหลี่ยมต่อยไหนด้วยต่อยพี่ดิไหนต่อยพี่ดิ
อ่า
โอ้ย โหแรงอยู่นะสรุปแล้วแล้วพี่ต้องเรียกเองว่าอะไรอ่ะน้องลิศหรือน้องเหลี่ยมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละใจเย็นน้องสรุปแล้วพี่ต้องเรียกเองว่าอะไรอ่ะน้องลิศหรือน้องเหลี่ยมอ่ะ
ได้หมดเลยครับ
ทุกคนครับผมให้โอกาสน้องเขานะครับว่าให้น้องเขากลับมาเป็นน้องลิศแต่น้องเขาไม่กลับมาเป็นน้องลิศแล้วไอ้ลิศคนเดิมมันหายไปแล้วทุกคน มันก็คือ ไอ้เหลี่ยม
อ่าได้
ได้อะไรก็เองบอกเองหนีว่าเรียกอะไรก็ได้พี่ให้โอกาสเองกลับตัวกลับใจเว้ยแต่เองไม่กลับแสดงว่าเองกลายไปไอ้เหลี่ยมของจริงต่อไปนี้ไม่มีแล้วคำว่าลิศมีแต่ไอเหลี่ยมเท่านั้นว่าแต่วันนี้เองมาทำอะไรวะน้อง
ผมก็มาทวงสัญญาจากพี่ไงที่พี่จะให้อะไรผมนะ
มาทวงสัญญาตอนไหน
คลิปที่แล้วไง
พี่ไม่เคยพูดอย่ามาอย่ามาใส่ร้ายเองจะมาของฟรีอีกแล้วสินะ ไม่มีน้องเองอย่ามาใส่ร้ายพี่ไม่เคยบอกว่าจะให้
พี่เคยพูดไว้
เน็ตเองกระตุกเน็ตเองไหวหรือเปล่าพี่เคยพูดเหรอ
เคยพูดเคยพูด
อ่ะพี่เคยพูดก็ได้เอาเข้าเรื่องเลยว่ะน้อง พี่ขอดราม่าแป๊บนึงจริงๆอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเองนะเว้ยพี่ขอโทษได้ไหม หาน้องเหลี่ยม
ได้ครับ
หายโกรธพี่ยัง
หายก็ได้
โอเคน้องหายแล้วนะแล้วเองเองอยากได้อะไรที่เองเคยพูดกับพี่ไว้อ่ะเองอยากได้อะไร
เอ่ออะไรอะไรหาผลหาผลนะ
อะไรนะ
เกมพาร์ทอะไรนะอะไรหาผลนะ
อ๋อเกมพาสหาผลเหรอ
อะไรสักอย่างเลย
ที่มันแพงที่สุดในเกมเลยป่ะที่ที่มันเป็นเกมพาสอ่ะใช่ไหมไอสองพันเจ็ดร้อย Robux นะ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ย Robux พี่เข้ามาแล้วเว้ยสองพันเจ็ดร้อย Robux เองอยากได้ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นน้องเองก็รู้ว่าเนี่ยพี่เป็นใครพี่ไม่ให้เองง่ายๆหรอกเองมา
พี่คือหมาไงเหมือนเหมือนไอตัวเนี่ย
อะไรนะ
พี่คือหมาไงนะเออเหมือนไอตัวเนี่ย
โอ้โหนั่นนั่นไงก็ปากมันเป็นอย่างนี้ไงคนดูมันสมควรให้ไหมล่ะไอเหลี่ยมเนี่ยมันปากอย่างเงี้ยมันสมควรให้ไหมล่ะครับมาเองมานั่งข้างๆพี่ดิมานั่งดิมานั่งคุยก่อนพี่มีอะไรให้เองทำเอ้ยเองส่งลูกสมุนมาอยู่ข้างๆพี่ทำไมเนี่ย
อ๋อนี่เป็นร่างแยกผมอีกร่างหนึงครับ
เองอยากได้ game pass หาผลใช่ไหม
ครับ
งั้นพี่มีกิจกรรมให้เองทำเว้ยกิจกรรมง่ายๆเลยเว้ยเองจำที่โชกุนกับตุยนุยได้ดาบโยรู้ปะ
จำได้ครับ
ทำเหมือนกันเลยน้องก็คือเองต้อง พี วี พี กับพี่ให้ชนะถ้าเองชนะสองก่อนเองก็จะได้ game pass หาผลไปเลย
ไหวชิวเลยแบบเนี้ย
โอ้โหปากแม่งโคตรดีเลยเนาะเองรู้ได้ไงว่าไหวชิวแหมตั้งแต่ผลบิ๊กมัมมาขายนี่ทำทรงนะซื้อดีไหมเนี่ย
ธรรมดาไง
อ๋อแต่ไม่มีตังค์เอ้ยไม่มี mastery อ่ะไม่อยากเล่นโอเคเองอยากให้พี่ใช้ผลอะไรอ่ะน้อง
อืมแล้วแต่เลยที่มันไม่ใช่เสือกับมังกรนะอันนั้นมันแบบเวอร์ไปอ่ะ
โอ้ตัดไอ้นี่เลยนะตัดผลที่กูถนัดเลยนะน้อง
<laughs> เอาโมจิมาก็ได้
โอ้ยโบจิก็รู้ว่าเล่นไม่เป็นก็หืมปากมันปากมันแจ่มแหลมเนาะเองก็รู้อยู่แล้ว
แล้วพี่จะเอาไหมล่ะหรือจะให้ใช้ผลกิโล
อ่ะได้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใช้ผลแสงก็ได้เอาไหมล่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวพี่ต่อให้เลยพี่ใช้ผลแสงแต่ถ้าเองแพ้เองฟังพี่นะถ้าเองแพ้พี่จะเอา สองพันเจ็ดร้อย Robux ซื้อเกมพาสหาผลให้คนดูใน Discord โอเคไหมถ้าเองแพ้
ได้
โอเคน้องมีอีกอย่างหนึ่งต่อให้เองชนะนะเองก็มีโอกาสแค่ห้าสิบ ห้าสิบเท่านั้นเพราะว่าพี่จะเอาไปเข้าวงล้อสุ่มว่าพี่แจกคนดูหรือว่าให้เองเองจะเล่นไหม
เล่น
โอเคน้องเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่าไปคอลอสเซียมปะ
เอ่อเปิดเผาได้ไหมนี่
เปิดได้ครับน้องอ่อนให้พี่ด้วยแล้วกันนะพี่แบบไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
โอเคน้องเล่นหน้าคาเฟ่นะเหมือนเดิมนะ
ครับ
รู้รู้งานเขาเรียกว่ารู้มือกันอยู่พี่ไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับเองนานแล้วนะนี่เป็นอาทิตย์แล้วนะพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเอาเอาตอนไหนเราบอกแล้วกัน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเวลาเอาเลยเวลา
อ่า
มาดิเอาเลยเวลาเปิดก่อนได้ปูดบอกแล้วไงไปไหนล่ะไปไหนล่ะน้องเฮ้ยชิบหายไปเข้าทางโจรโอ้โหไปเข้าทางโจรเฮ้ยใจเย็นมาดีมาดีมาดี
มาดีมาดีไม่ตายอ่ะมาดี
ก็ไม่ ก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกเองเล่นในคอมแล้วเหรอฮะทำไมเองเองผิวจังวะ
ไม่ครับเล่นมือถือครับเล่นมือถือเขา
จริงเหรอเล่นในมือถือจริงเหรอไม่ใช่ว่าแอบเล่นในคอมหรือเปล่าทำไมผิวจังอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่มีครับไม่มีครับเล่นคอมไม่เป็นครับ
โอ้ยเล่นคอมไม่เป็นจริงอ่ะไม่เชื่อหรอก
เออแล้วแล้วใครมันใส่
โอ้
skill นักหนาวะน่ะ
เฮ้ยน้องใครไม่เกี่ยวอย่าเพิ่งยุ่งเว้ยนี่มันศึกของรุ่นใหญ่ระหว่างพี่แก่กับน้องเหลี่ยมเอ้ยเล่นตัวเองซะแล้วเฮ้ยไอเหลี่ยม
มาดิมาดิ
ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมก็ไก่เหมือนเดิมนี่ว่า
เอาสิเอาสิลูกจอกสิกันลูกสิกูจอกนะเอานะเอานะ
ไอเหลี่ยมก็ไก่เหมือนเดิมนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอเหลี่ยมอ่ะ
อ่าผมกินแล้วนะพี่
มาดิ เฮ้ยโหโหใจเย็นใจเย็นน้องเหลี่ยมพี่ขอโทษไปแล้วจ้าอุ้ยทำไมบินช้าจังวะอุ้ย มาดิเหลี่ยม เหลี่ยม
เด็กลูกกระจอกเอาเด็กลูกกระจอกเอาเอาเอาตายตายลูกกระจอกแบบนี้ไม่เอานะ
มาดิเหลี่ยมเหลี่ยมมาดิเหลี่ยมเหลี่ยมมาดิเหลี่ยมเหลี่ยมมาดิ เหลี่ยมมาดิอุ้ย มาดิเกตได้เหมือนกัน
เอาไปไหนเนี่ยไปไหนอ่ะ
เกตได้เหมือนกันเกตได้เหมือนกันเกตเป็นคนเดียวเหรอ เฮ้ยโหแล้วเผ่าเผ่าเงือกมันตึงยังอ่ะ โอ้โอ้โหเอ้น้องชายน้องชายพี่ขอโทษ ไอเหลี่ยมเหลี่ยมเองจะ
ตายเราเราเราเป็นหมาเลยเราเป็นหมาเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ปากมันแจ๋วเนาะปากมันโคตรซิ่งเลยอ่ะไอลิสไอลิสมันปากซิ่งขึ้นเยอะเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเอ้า
ตาย ได้แค่ดีเหรอ
ทุกคนคิดว่าไอเหลี่ยมเนี่ยมันปากแซบขึ้นเยอะไหมผมว่ามันปากแซบขึ้นเยอะเลยนะเองไปกินส้มตำหรือไปกินพริกมากี่กี่เม็ดเนี่ยฮะปากทำไมแซบจังอะเดี๋ยวเนี้ย
โอ้โหธรรมดาครับผมอ่ะ
ฮ่า
ปากผมมาแบบนี้อยู่แล้ว
ตั้งตั้งแต่มาอยู่กับไอ้แก่เนี่ยปากแซบขึ้นเยอะเลยเนาะเฮ้ยแก่ไหนล่ะมีแต่กูนี่ว่ะ มาหนึ่งศูนย์แล้วว่ะคนดูเชียร์ผมหน่อยดีถ้าไอ้เหลี่ยมแพ้ผมจะได้แจกคนดูเนี่ยทำไมผมเล่นกากอย่างวะ
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกเอาเลยมันล่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งเอาใจเย็นดิ กำลังขอกำลังใจจากคนดูเลยคนดูผมขอกำลังใจหน่อยครับกดกดไลค์ผมคนละไลค์หน่อยก็ยังดีเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไอเหลี่ยม นี่วันตายของเจ้า
ครับใจ
มาดิ มาดิเหลี่ยมเหลี่ยมมาดิเหลี่ยม
เออเอาเด็กลูกกระจอกเด็กลูกตายตายลูกกระจอกนะตายลูกกระจอกนะ
เหลี่ยมไหวเปล่า มาดิไอเหลี่ยม เหลี่ยมอุ๊ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาใจเย็นน้องมาดิเหลี่ยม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 โดนเหลี่ยมโดนแล้วเหรอเหลี่ยมโดนแล้วเหรอเอาเอาเหลี่ยมไหวไหม ไหวไหมเอ้ยไหวไหมเหลี่ยม มาดิน้อง
โอ้ เอาโดน
ใจเย็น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 น้อง ใจเย็นดิ
เอาโดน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 นะโดนนะโดนนะ
โดนอะไรหรอโดนลมหรือเปล่า มาดิน้อง
โดนลูกกระจอกไงโอ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มาดิหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะเฮ้ย มาดิ
เอากินแล้วนะ
มาดิเกตแล้วเหมือนกัน เกตแล้วเหมือนกัน เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็น มีอะไรค่อยคุยกันมีอะไรค่อยๆคุยกันเฮ้ยจะตายไอลิสใจเย็นน้อง
เอ้ยเวลาวิ่ง
เอา กูแตก สองศูนย์แล้วอ่ะพี่ขอเปลี่ยนผลได้ไหมวะอีกรอบหนึ่งได้ไหม รอบท้ายแล้วแบบว่าวัดเลยขอผลมังกรดีกว่าได้ไหม
โอ้โหย
ไหวไหมล่ะเองก็เล่นบิ๊กมัมเนี่ยมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยผลน่ะ
ได้ได้
เครอบนี้ตัดสินเลยนะรอบเดียวตัดสินเลยเคปะ
ได้ได้
มาที่ผ่านมาเป็นแค่การวอร์มมาวัดรอบตัดสินรอบนี้แหละมารอบท้าย
ไม่ใช่ไม่อ้างไม่ใช่อ้างอีกนะ
โอ้ยไม่มีอ้างแล้ว คนแก่ไม่อ้างแล้วครับไม่ไม่ใช่เหลี่ยมไงพี่ไม่ใช่เหลี่ยมเคปะ
โอ้ยมังกรนี่พูดได้เลยเนาะโอ้ย
มาดีน้องเอายังล่ะเอายังล่ะฮะ
โอ้ยไปล่ะ
ไอเหลี่ยมเอาเลยไปล่าเอาเลยไปล่าไอเหลี่ยมไอเห้ลี่ยมเอาเลยไปล่าวะ
โอ
เฮ้ยเอาเกตมันยังไม่หายหรอเปล่ามันยังไม่หายหรอเนี่ย
ยังไม่หายครับเทียร์สิบครับเทียร์สิบครับ
เฮ้ยเอ้า โห โห tier สิบแล้วแอคใหญ่หรอทำไมต้องขิง ทำไมต้องขิงด้วยฮะ
เราดูลูกกระจอกผมนะโดนลูกกระจอกผมนะโดนลูกกระจอกผมนะโดนลูกกระจอกผมนะ
ทำไมต้องขิงอุ้ยเอ้า มาดิจะหนีไปไหนล่ะ
ใครกันแน่เอ้ยมันมันมันร่างก้อนกุ้งก็มาว่ะ
ทำไมอ่ะก็ไม่มีกฎข้อไหนนี่น้องไม่มีกฎข้อไหนนี่น้องเหลี่ยม หนีทำไม
ไปร่างกลับแล้วเหรอโอ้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 
มา เอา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 หน้ามืดเฉย
เกาะ เกาะไม่แตกนะเกาะไม่แตกนะ
หน้ามืดเฉยเฮ้ยโห เลือดมันไม่ลดเลยอะครับคนดูมันก็ตึงเกินน้องเหลี่ยมพี่น้องเหลี่ยมของพี่ก็ตึงเกินน้อง มาดิเอ็งแปลงเป็นคนเดียวเหรอ tier สิบอะ มาดิกู tier หนึ่งอะทำไมเหรอ ทำไมเผ่า tier สิบมันโกงยังวะฮะโกงเกินไปไหมโกงเกินไปไหม
ธรรมดา
เอาเฮ้ยกูแตกอีกแล้ว
ตาย
โห ไอเหลี่ยมเอ็งบอกพี่มาใครไปสอนวิชาให้เอ็งไอตุ้ยนุ้ยเหรอ
รู้รู้ด้วยตัวเองครับ
ฮะ ตุ้ยนุ้ยเอ็งได้สอนเอ็งไปสอนวิชาไอลิ้นเหรอใช่ไหม
ลูกศิษย์ผมเองวันเนี้ย
เอ้ยว่าแล้วฝีมือแม่ง กากหยอกนะน้องเอ็งอย่าลุมกระทืบพี่นะ
เมื่อกี้มันพูดอะไรไม่แก่
มันพูดว่าอะไรนะแก่เมื่อกี้อ่ะ
เออก
เฮ้ยอะไรอะไร
ู
เอาเอาอะไรน้องเอาเฮ้ยแล้วพวกเองสองคนเป็นไรอ่ะเอาเฮ้ยพี่แค่หยอกเล่นไงน้องเอ็งทำอะไรเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอ็งเอ็งใจเย็นน้อง พี่ก็ไม่เคยว่าอะไรเองหรอกพี่ก็แค่พูดเล่นไง เอาเฮ้ยพี่บอกพี่พูดเล่นไง
พูดเล่นหรอพูดเล่นหรอ
เอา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 คนดูดูดิดูดิลูกแคนกูไม่ใช่เหลี่ยมตัวเดียวละ นี่มันเหลี่ยมคู่ double เหลี่ยม พี่แค่แซวเล่นๆเองน้องทำไมต้องใส่พี่ขนาดเนี้ย
ก็ป่ามันแซ่บไงพี่
ใช่ไหม
ลองให้คนดูโหวตแล้วกันว่าปากพี่คนแก่เนี่ยกับปากไอเหลี่ยมสองคนเนี่ยใครมันแซบกว่ากันถ้าใครคิดว่าปากพี่แซบนะคอมเมนต์มาหนึ่งถ้าใครคิดว่าปากสองคนเนี่ยที่มันเหลี่ยมๆเนี่ยแซบเนี่ยกดสองให้คนดูตัดสินเลยละกันว่าปากพี่หรือว่าปากน้องเหลี่ยมสองคนที่แซบกว่ากันเคไหมน้อง
ครับ
มันต้องเลขหนึ่งอยู่แล้วป่ะ
โห
ไม่ใช่มันต้องเล่นหนึ่งแล้วปะ
ให้คนดูให้คนดูตัดสินละกันไอเหลี่ยมสองคน พี่ไปแล้วดีกว่าแบบมันดึกแล้วว่ะลิศพี่นอนได้ไหมนี่ห้าทุ่มแล้วนี่
เออแล้วเกมพาร์ทอ่ะผมอ่ะ
อะไร อะไร
เกมพาร์ทอ่ะผมล่ะเฮ้ย
เอาก็เองเองเหลี่ยมอ่ะเองพูดจาแบบเองเองใส่พี่ทำไมเมื่อกี้พี่ถามก่อนเองเองสองคน
ใครกันแน่ที่เหลี่ยมอะที่แบบพูดไม่ดีอ่ะ
เอาก็เองโอ้พี่พี่ขอโทษละกันที่พี่พูดไม่ดีแต่ทำไมเองถึงเนาะพี่บอกแล้วพี่หยอกไงทำไมเองต้องฆ่าพี่เลยอ่ะ
ก็พี่พูดไม่ดีไง
เอาพี่ขอโทษละกันต่อต่อไปนี้พี่จะพูดดีๆกับเองแล้วไอเหลี่ยมหยอกนะครับ ไปนอนดีไหมเนี่ยขอขอออกเกมเลยนะใช่ไหม
แล้วแล้วเกมพาร์ทผมอ่ะเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วนอนดีกว่า
แล้วเอแก่เกมพาร์ทกูว่า
มาแล้วลิศเมื่อกี้พี่แค่หยอกเว้ยมาพี่บอกกับเองไว้แล้วไงว่าต้นคลิปว่าจะให้ก็คือให้เว้ยแต่ว่าห้าสิบห้าสิบคือเองต้องมีดวงด้วยอันเนี้ยพี่เข้ามาในเว็บแล้วหนึ่งให้น้องลิศก็คือให้เองสองแจกคนดูเดี๋ยวพี่จะกดแล้วนะโอเคไหม
ครับ ครับ
เองทำใจดีๆนะสามสองหนึ่งเฮ้ยกระตุกอะไรอะน้องกระตุกอะไรอะเฮ้ยอย่าบอกนะทำไม
เฮ้ย
ไอ้ลิศเหรอโอ้ my god ชิบหายกะจะให้คนดูทำไมมันเป็นไอลิสวะเว็บมันเอ๋อหรือเปล่าวะพี่พี่
สวย ธรรมดาดวงผมอ่ะ
โอ้ยพี่แจกคนดูพี่ไม่สน
อ้าวเฮ้ย
หยอกเข้าเกมมาแล้วกันเอ้าลิศเข้ามายังน้องอ่าถ้าเองพี่ให้เวลาหนึ่งนาทีถ้าเองยังไม่มาพี่จะไปนอนละพี่ไปนอนละพี่ไปนอนละหยอกหยอก
เข้ามาแล้ว เข้ามา เข้ามาแล้วเนี่ย
มาแล้วโอเคเองอยากได้อะไรนะน้อง
ว้าวว้าวคุณพัฒนาผลครับ
เกมพาสหาผล
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะกดเกมพาสหาผลให้เองภายในสามสองหนึ่งเอาใหม่สามเองเองอย่าตื่นเต้นนะเองอย่าตื่นเต้นตกใจนะสาม
ครับ
สองหนึ่ง
โอ้ยเชี่ยแก่บิดละไอ้ห่า
แล้วทำไมต้องด่าพี่ด้วยวะอะทำไมต้องด่าพี่ด้วยพี่ก็แค่หยอกเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่มามามาน้องเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วไม่ติดเล่นแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปนอนแล้วว่ะพี่ให้เลยละกันโอเคนะนับนับถอยหลังพร้อมกันห้าสี่เอานับพร้อมกันดิน้อง
ครับ ครับ สี่ สาม
เอาใหม่ห้า
สอง
เร็วห้า
ห้า
สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
กดให้แล้วครับน้องเข้ายัง
เฮ้ย ต้องไปขึ้นอ่ะ
เข้ายัง
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนเฮ้ยได้แล้วครับ
เป็นไงแล้วเองเองเองคิดว่าพี่โมไหมล่ะ
ไม่โม้ครับของจริงเลย
พี่บอกแล้วว่าพี่ให้จริงพี่ก็แบบว่ากะจะซื้อมาง้ออยู่แล้วไงแต่ว่าแบบให้มีกิจกรรมแบบว่าให้เองแบบเสียวหัวใจเล่นอ่ะแบบว่าให้ลุ้นมันตื่นเต้นตื่นเต้นห้าสิบห้าสิบหน่อยไงเคป่ะเองดีใจไหมเนี่ยเองดีใจไหมพี่ถามเนี่ยน้องเหลี่ยม
ดีใจครับ
อะไรนะ
ดีใจ
ดีใจแค่ไหนเต็มร้อยเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรอ
ไม่ใช่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เก้าสิบเก้าเลยแล้วอีกหนึ่งหายไปไหนอะ
ก็พี่ไง
เกี่ยวอะไรกับพี่
หนึ่งเอออะ
พี่ถามเองว่าเองดีใจแค่ไหนเองบอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พี่ถามว่าและอีกหนึ่งหายไปไหนก็พี่ไงเกี่ยวอะไรกับพี่วะ
เกี่ยวดิก็เพราะพี่คือคนในเกมคณะผลไง
อ๋อก็พี่กะให้เองอยู่แล้วครับน้องกลับมางอเองด้วยก็พี่ก็ดีใจกับเองด้วยว่าเองจะได้มี game pass ครบสักทีครบหรือยังเนี่ย game pass ที่ที่ที่มี
ครบหมดแล้วครับ
อ่าดีใจด้วยนะครับน้องคนดูครับงดดราม่านะจากคลิปที่แล้วที่ผมแกล้งน้องเขาไปน้องเขาก็ให้อภัยพี่ยัง
ให้แล้วครับ
โอเคครับต่อจากนี้เองจะปากแซบหรือไม่ปากแซบ
อืมปากแซ่บเหมือนเดิมไปละไอ้แก่
เอ้ามันออกมันได้ <laughs> ไอ้ตุ้ยนุ้ยเองไปสอนมันใช่ไหม ว่าได้ของได้ของจากผู้ใหญ่แล้วออกจากแล้วด่าแล้วหนีนะฮะ พี่ถาม
ไม่รู้ครับรู้ผมไม่รู้
มันทำเหมือนเองเลยอ่ะมันได้เกมพาสแล้วมันก็หนีเนี่ยเองเห็นใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็ออกไปเลย
ผมไม่รู้ผม ผมไม่เกี่ยวผมไปละ
เองสอนมันใช่ไหมเองบอกพี่มาเองสอนมันใช่ไหม คนดูดิครับให้ของลูกแคนทีไรอ่ะเจอเหลี่ยมตลอดเลยเสียใจว่ะแม่งทีหลังเราแจกคนดูดีกว่าเยอะเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกเลยนะครับว่าเหลี่ยมยังไงก็เป็นเหลี่ยมอยู่อย่างนั้นนะครับก็คือ น้องเหลี่ยมไม่เคยหายไปจากโลกนี้ตามนั้นแหละครับอุตส่าห์เอาปืนยิงมาแล้วนะครับต้นคลิปแต่มันก็ยังเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆทุกคนแต่ว่าผมก็ทำตามสัญญาจากคลิปที่แล้วนะครับว่าที่ผมไปแกล้งน้องบางคนก็บอกว่าผมแกล้งน้องเขาแรงไปอันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับถ้าแรงไป แต่ว่า ผมคุยกับน้องเขาแล้วตกลงกันแล้วนะครับว่าโอเคนะครับน้องเขาหายโกรธแล้วแล้วก็ให้อภัยผมแล้วนะครับก็คือผมก็เลยซื้อเกมพาสตามสัญญาที่จะเอามาให้น้องเขาก็ให้ตามสัญญาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครอยากจะเข้าแคนพี่นะผมหรืออยากจะ test clan ก็สามารถเข้า Discord พี่มาได้นะหรือว่าจะทักเฟซพี่มานะถ้าพี่ตอบก็คือว่างแต่ถ้าไม่ตอบก็คือไม่ว่างนะครับ ไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่าจะสุ่มตอบแค่บางคนเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไอ้แก่กูไปละ
เอาเฮ้ย